ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับวันนี้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม จีฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft Demon Slayer Hardcore เลยครับผม ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่เราจะมาเอาชีวิตรอดกันแบบ hardcore เลยนะครับผมนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมาเป็น part นะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่า100 วันก็ไม่รู้นะว่าเราจะชีวิตของเราจะไปจบตอนไหนนะครับผมนะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมนะผมมากับคุณชิโนบิเช่นเคยก็คือแบบมาช่วยไงคือแบบอยู่คนเดียวคุณผู้ชมก็รู้นะว่าอยู่คนเดียวผมก็คงไม่รอดหรอกนะครับนะนี่เลยแบบ
มาตายเป็นเพื่อน
โอ้โหมาตามเพื่อนไม่ได้ดิเราต้องรอดไปด้วยกันเว้ยเราต้องกลายเป็นเสาหลักไปด้วยกันนะครับผมนะโอเคก็โดยเป้าหมายแน่นอนครับผมนะก็คือเหมือนเดิมนะคือการกำจัดราชาแห่งกระสุนทันจิโร่นะซึ่งครั้งนี้ปกติยังจะไม่รอดเลยนะครับนะ
ตายเป็นเพื่อน
hardcore จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าอ่ะเท่าไหร่เท่านั้นนะครับผมนะมาโอเคนะงั้นพร้อมยังฮะพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมนะเพื่อการเสียเวลาโอเคมาเดี๋ยวตัดไม้เลยดีกว่าครับผม โอเคแบบ hardcore แบบว่าเอาชีวิตรอดแบบคลาสสิกนะครับผมนะแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะก็ไปมาตัดไม้ ก็คือแบบปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Survivor สักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือแบบว่าการมาแบบเอาชีวิตรอดแบบรอดจ๋าๆเลยนะโอเคไปรีบตัดไม้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราต้องรีบลงเหมืองนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันช้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะเจออสูรเกิดเดี๋ยวเราจะไม่รอดเอานะครับเพราะว่าอันนี้คือ hardcore นะครับโอเคงั้น เอางี้เดี๋ยวผมไปหาไอ้นี่เองเดี๋ยวผมไปล่าสัตว์เองคุณทำอุปกรณ์ให้หน่อยนะเดี๋ยวคุณทำอุปกรณ์จะไว้เลย
ได้เลย
ครับปึ๊บอ่ะฮะโอเคทำอย่างนี้ครับอุปกรณ์เดี๋ยวคุณหาเหมืองเลยจะครับแบบนี้ปึ๊บ โอเคนะผมจะครับแค่ขวานพอนะเดี๋ยวผมค่อยไปขอหินจากคุณฟ้าเอานะฮะ โอเค ไหนเอ่ยมีอาหารให้เราไหม มีอาหารให้เราไหม ไม่มีเลยเว้ย แหมหายหมดอีกแล้วนะครับผมนะคือแล้วประเด็นคือมันผ่าเนี่ยตอนนี้ หายากนะฮะโอเคใจเย็นไม่เป็นไรเราทำได้นะครับนี่กันหมด โหล โหลมีอะไรให้เรากินสักนิดนึงไหมผมไม่อยากโดน damage เยอะเลยนะฮะเดี๋ยวแบบ จะเอานะโอเคนี่คุณตนเอกคุณขุดเลยคุณขุดไปเรื่อยๆนะฮะเอ้ยอาหารอยู่ไหนวะ ไม่มีเลยโอ้เกลี้ยงครับผมนะ เกลี้ยงโอ้ย โอ้ยมีหมู่บ้านโอ้โหอยู่ตรง spawn ด้วย ดีแหละโอเคครับนะความหวังของมนุษยชาติโอ้โหสุดยอดโอเคครับนะเพียงเท่านี้แล้วก็ไม่ต้องหาอาหารอีกต่อไปนะครับดู spawn ใต้ภูเขาด้วยนะโหดว่ะดูดิโอ้โห เห็นแบบนี้แบบดูแบบลึกลับมาก โคตรลึกลับนะฮะโอเคถือว่าไม่เป็นไรได้อยู่นะมาเดี๋ยวผมจะขุดไอ้นี่ไปเลยเดี๋ยวผมขุดไปเยอะๆเลยนะฮะเราจะทำเพราะว่าหมู่บ้านแบบนี้แบบโอกาสจะเจอแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะเราต้อง กอบโกยไว้นิดนึงเนอะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วโอเคนี่กันนะเอา clay เราต้องใช้ทำอะไรปะ
ไม่รู้ดิ
ไม่ต้องมะ scarlet และ scarlet ก็ยังไม่ต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ ช่างมันแล้วกันนะ clay ไม่เคยได้ใช้เลยนะรู้สึกมันจะไม่มีอะไรให้เราทำนะ clay น่ะโอเคแล้วเอ้ยเจอคุณยาจังสวัสดีครับคุณยาจังนี่ผมเก็บหมดอะแครอท potato มาเก็บมาหมดนะฮะเราต้องดำรงชีวิตอยู่รอดให้ได้โอเค อุ้ย
กี้เมื่อกี้มันเห็น
ซอมบี้
creeper แป๊บ
อย่านะอันนี้ hardcore แล้วใจเย็นนะใจเย็นนะครับคุณโอเคอุ้ยอู้หูอู้ซอมบี้โอเคอย่าซอมบี้อย่า
เออแป๊บ creeper ไปหา
นะเว้ยเฮ้ย creeper อู้ตกใจตกใจใจอย่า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 ผลักมาสิอย่ามาอย่าระวัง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 
creeper ไปหา creeper สองตัว
โอ้โหเลือด เลือด เลือดนะนี่คุณขุดเลยคุณขุดเลยคุณขุดอะไรเลย โอ้ยใจเย็นนะเพิ่งเปิดนะฮะเพิ่งเปิดมาไม่ทันไรเลยนะ โอ้ยแค่นี้ก็จะไม่รอดแล้วนะครับ
รีบฟาร์มรีบออกดีกว่ามันมืดเดี๋ยว creeper เกิดอีก
โอเค โอเคเรารีบไปนะฮะตรงนี้มันมีเยอะจริงมันมีเยอะจริงเราต้องฟาร์มนิดนึงนะฮะโอเคเมื่อกี้ผมได้มันฝรั่งมาแล้วแล้วก็มีทองใช่ไหมทำแอปเปิลทองด้วยนะฮะ เดี๋ยวเก็บหมดโกยหมดนะบ้านนี้ไม่ได้โกยหมด มันจะมีรู้สึกว่าจะมีเบนโตะด้วยไหมจะมีพวกเบนโตะอะไรพวกนี้ด้วยฮะเราก็ต้องเก็บไว้นะครับคือปกติเราเล่นปกติคือเราไม่เคยเห็นความสำคัญมันเลยนะ หนังสือเอาไหมหนังสือเก็บไว้ทำอะไรไหมไม่เอาดีกว่าหนังสือ เจนชานก็เดี๋ยวค่อยไปหาเอาด้วยกันนะ โอเคส่วนตรงนี้ มีโคอ่ะจิกมาหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้โหช่วงนี้บ้านจนโอเคเนี่ยเจอเบนโตะแล้วเบนโตะได้ไป7อัน16อันโอเคได้พอแล้วคุณเจออะไรไหมเจอบ้างไหม
เจออาหารแครอทเต็มหมดเลย
โอเครอจะโอเคไม่เป็นไรเขาเก็บไว้นะฮะ อันนี้มีอาหารอีกอ่ะฮะซากุระโมจิโอเคมีไหม
เก็บมาเพื่อทำเบ็ดตกปลา
โอ้ย skeleton โอ้โหผมจัดการหน่อยผมเกลียดมากโคตรเกลียด skeleton บอกเลยนะฮะนะ เอ้ยเอ้ยเอามันเอามันระวังตายด้วย โอ้โหเกือบไม่รอดโอเคงั้นนี้ไปคุณหาเมืองเลยคุณวิ่งไปหาเมืองเลยเดี๋ยวผม craft ไอ้นี่ให้ผม craft ขนมปังรอนะฮะ
ยังไม่มีทอสเลย
โอเค เอาแล้วผมไปแลกปุ่มมา กดผิด แลกปุ่มมา31อัน โอ้จบเลยชีวิตจบแต่คุณมีไม้เห็นไหมคุณมีไม้ในตัวใช่ไหม
ตรงนี้เรามี มี มีเต็มเลยมีเต็ม
โอเคเราได้ขนมปังมา1กองกับอีก19อันนะคุณมีอาหารยัง
มีแล้วมีแล้วได้วีดเมื่อกี้มา
โอเคโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอมาบอกนะผมมีเต็มในตัวเต็มเลยนะโอเคเรารีบไปดีกว่าครับแล้วตอนนี้มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วโอเคเดี๋ยวบ้านนี้บ้านสุดท้ายละแต่ผมคิดว่าบ้านนี้มันไม่น่าจะมีอะไรมากนะเพราะว่าแล้วก็สำรวจมาหลายรอบแล้วเนอะ เราน่าจะสำรวจมาหลายรอบแล้วอ๋อใช่เราไอ้นี่ไปด้วยดีกว่าเก็บไอ้อ๋อมีชุดหนังโอเคชุดหนังผมขอก่อนแล้วกัน หนังผมใส่มาโอเคโอ้นี่มันมืดแล้วใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมข้ามเวลาเลยโอเคนี่เดี๋ยวผมนอนข้ามเวลาให้
แล้ว
นอนข้ามเวลาเป็นเช้าอันนี้เช้ายัง
ตรงนี้มีรังผึ้งด้วย
เช้าแล้วโอเคน้ำพึ่งอย่าไปยุ่งมันเดี๋ยวระวังตายนะผมว่าน่าจะพอละไปเราลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคตอนนี้ไม่ปลอดภัยโอเค
ไอเล่นยังไม่ค่อยจะเจอหรอกเหมืองอะนี่ไงเจอละ
ต้องไหนอยู่ไหนเนี่ยใช่ป่าวะโอเคเอ้ยคุณขอนี่หน่อยผมขอหินหน่อยคุณลงไปยังเนี่ย
เห็น ลงมาแล้วเดี๋ยวขุดเลยเนี่ยเดี๋ยวขุดให้
เหมืองเดียวกันป่าวะ
น่าจะไม่ใช่ละน่าจะคนละเหมือง
เอาชิดทางไหนเดียวเฮ้ยคุณไปไหนแล้ว
ออกมาจากหมู่บ้านเย่เจอกันที่ออกมาเมื่อกี้อะหมู่บ้านอะนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหน นี่โอเคไปผมนะเราก็จะบอกก่อนนะครับแล้วคราวนี้จะเล่นเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะครับผมไม่ใช่อสูรนะฉันก็นั่นแหละครับนะไม่ใช่อสูรโอเคผมขอไอ้นี่หน่อยโอเคขอบคุณครับอ๋อไม่เอาดีกว่าผมทำนี่เลยที่ขุด
เนี่ย ไม่เห็น ไปเลย
iron เลยดีกว่าวะ ข้าม gen เลยนะครับผมนะโอเคไปเราขุดเลยฮะเอาแบบใช้ชีวิตแบบโอ้โห normal นะครับผมนะ normal นะเป็นการเอาชีวิตรอดที่แบบนะธรรมดามากนะครับนะเหมือนกับว่าเรากลับมาแบบเอาชีวิตรอดในคืนแรกอะไรอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับผมนะคือแบบอารมณ์พอเราเล่น hardcore มันต้องแบบระวังแบบระวังจริงนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอสูรเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่นะวิ่งไปในถ้ำเนี่ยเจออสูรนี่ก็แตกได้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องระวังด้วยนะโอเคคุณเผาอะไรเนี่ยลองเผาหินโอเคเดี๋ยวผมโอ้คุณมีไม้ให้ผมไหมสักนิดนึงโยนเป็นแพ็คมาหน่อย
เหล็กเหล็ก นี่เลย
โอเคครับผมนะ
เหมืองใหญ่อยู่นะเนี่ย
ทอช มันก็น่าจะใหญ่แหละนะเราน่าจะไอ้นี่ได้อยู่เดี๋ยวครับทอชไม่ให้นะเผื่อคนดูมองไม่เห็นนะครับโอเคปึ๊บนี่โอเค เอาไว้ hardcore ของเรา จะรอดไหมเนี่ยไม่รู้ละอะไปนะลงเหมืองเลยดีกว่าโอเคเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
ข้างหน้าข้างหน้ามีหลุมลึกๆนะระวังนะ
โอเคระวังตัวฮะระวังตัวสุดๆนะตอนนี้ระวังตัวขั้นสุดเราเข้าไปลึกๆกันดีกว่าอ๋อตรงนี้ไง ข้างในมันไม่มีทางไปต่อละเราต้องลงข้างล่างแหละโอเคเดี๋ยวผมต่อทางลงดีๆนะเผื่อแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วจะได้หนีทัน นะฮะแล้วก็อุ้ยเอ้านี่ไงดีไม่ได้ทางลงดีๆไม่น่ะปึ๊บปึ๊บโอเคข้างล่างมี creeper แหม creeper มันต้อนรับอีกอะยอดนะผมไม่มีดาบอะพี่เกียรติครับดาบอะงั้นผมใช้ขวานตบเลยแล้วกัน <laughs> ขวานไม้เนี่ยมาอุ้ย skele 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 ไม่ยุ่ง skele ไม่ยุ่ง skele ไม่ยุ่ง skele ไม่เอาไม่เอา skele skele ไม่เอาโอ้ยโคตรเกลียดเลยอะจริง skele อะคือแต่ว่าใครได้ดู100 วัน My Hero ก็น่าจะรู้ผมว่า skele นี่คือแบบตัวที่ผมเกลียดมากเลยนะคือแบบ
ไง
มันทำยากมากอ่ะคุณจะว่าไปแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมีเหล็กด้วยมา
ตอนนี้ได้โล่แล้วครับโล่มาก่อน
เดี๋ยวผม craft โล่ด้วยดีกว่าอันนี้นี่ไงโอเคนี่ครับผมนะมาได้โล่ละโอเคอุ้ยแต่ผมถือโล่ท่านผู้ชมก็จะมองไม่เห็นนะเพื่อความอยู่รอดอ่ะผมก็ขอถือโล่ก่อนนะครับนะลงไปดีนะนั่นน่ะเห็นปะข้างล่างเต็มเลยน่ะ ระวังนะโอเคระวังตายนะฮะไปไปไปโอเคสวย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 โอเคไปกันนะ โอเคสวยสวย
ซอมบี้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 
ระวังระวังระวังกัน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 
ซอมบี้ซอมบี้
ระวังตายระวังตายระวังตายอย่าตายก็พออย่าตายก็พอนะฮะอย่าตายก็พอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้เกือบครับท่านผู้ชม
นี่ลง
โอ้ยคือแบบ
นี่ลงมาลึก
ยากมาก
นี่ลงมาลึกขนาดไหนเนี่ย
เออ
ได้นี่มา
โคตรได้ปะนะ
ได้คนมาด้วย <chuckles>
โอเคเดี๋ยวโอ้โหผมว่าไม่ได้ว่ะแล้วผมต้อง craft ดาบแล้วถึงแม้ว่าจะไอ้นี่ก็ตามแต่ว่าเราต้อง craft นิดนึงดีกว่านะท่านผู้ชมนะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
แล้วนี่เราลง
โอเคถึงแม้ว่ามันจะแป๊บเดียวก็ต้องทำ
นี่เราลง แล้วเราลงมาลึกขนาดไหนแล้วเนี่ย
craft ดาบแป๊บ craft ดาบแป๊บโอเคได้ละได้ดาบละมาที่ตัดไม้ผมพังละน่ากลัวมากเกือบไม่รอดเมื่อกี้นะเกือบรอดเลยโอเคเอ้ยระวังระวังระวังนี่ตอนนี้สเกลกำลังสเกลกำลังตบโอเคสวยงามไหนเฮ้ยเจอแล้วเหรอ
นี่เจอเพชร แล้วเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้ว
ไหน
ตามชื่อมาเลยตามชื่อมาเลยข้างล่าง
อุ้ยโอ้เดี๋ยวก่อนนะตามชื่อไปเลยนี่ไงตามมาเจอสเกลนี่สเกลนี่นี่นี่อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไม่ใช่วันนี้ไหนว่าชื่อไหนเอานี่ฮะ
นี่ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยเป็นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอไหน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 
นี่ไง
เฮ้ยโอ้โคตรโชคดีเอาคุณขุดไปเลยฮะคุณขุดไปเลยนะฮะโอเคได้นะมากี่ก้อนบอกด้วยนะ
ได้มาสาม
โอเคขอบคุณถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีไงเออ3ก้อนก็ยังดีนะครับ
ตอนนี้แร่อะไรเลือดมูสันเราไม่สนใจอยู่แล้ว
เดี๋ยวเว้ยฉันรู้ว่าแกตีเจ็บมากแกตีเจ็บมากแกตีเจ็บมากผมไม่รู้นะ
เบบี้ ซอมบี้นี่ฆ่าคนใน hardcore หลายคนแล้วนะ
จามอสต้องใช้แร่ scarlet นะครับผมนะมันใช้พวกนี้ไม่ได้
เออ
งั้นก็ต้องหาเอา
แล้วเราไปหา Extreme Hill ดิ
ใช่ไม่มันจะมีเขามาตากุโมะอยู่นะเราต้องไปที่เขามาตากุโมะนะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องวิ่งหานะครับแต่ผมคิดว่ามัน
ได้ ข่าวว่าอสูรเยอะมากตรงนู้น
คือถ้าอยู่ที่โล่งอ่ะเราพอได้เปรียบนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะเราไปตอนนี้มันก็ไม่ประโยชน์นะครับเนี่ยเรารอให้แบบว่าเรามีของสักนิดไหมเออเดี๋ยวค่อยไปดีกว่านะครับผมนะ ขุดเหล็กก่อนเหล็ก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 ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าอยู่ในเหมืองไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะฮะนี่ไงไม่ปลอดภัยจะคุณไปไหนเลย
เดี๋ยวเราขึ้น อยู่ข้างล่างแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไป
หายไปละ
ตกหลุม
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเคโอเคมีไหมมีอีกไหมอยากได้เพชรอีกอะก่อนนะก่อนจะไปอะไรอย่างงี้ผมแค่ต้องการเพชรเอาไปทำหมวกใช่ไหม มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดว่าได้ก็ดีนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเก่งของเราอยู่ดีนะว่า หมายถึงว่าแบบอยู่ที่ยศไงเออไม่ใช่เป็นหน่วยพิฆาตอสูรมันก็จะอยู่ที่ยศอะไรประมาณนั้นนะครับ
เราขุดโคขึ้นไปเผื่อหน่อยเผื่อเราไปลงเหมืองอื่น
เออใช่เดี๋ยวเราไว้ไปลงเหมืองอื่นดีกว่านะ แต่ว่าตอนนี้หัวใจเราแค่นี้ผมว่า
เหมืองนี้
เจอ monster สู้ยากนะฮะ
อาจจะใหญ่เกินไปสำหรับเรา <chuckles>
มันไม่ใหญ่กับแบบมันไม่เหมาะเราด้วยซ้ำนะฮะนะไปเราแล้วมันขึ้นทางไหนเนี่ยผมว่าเราเนี่ยนะในเมื่อตอนนี้เรายังแบบมันแทบจะไม่มีชุดอะไรเนี่ยเราไปแบบหาพวกเขาเรียกว่าไงวะไปหา monster ไปหาศูนย์ตบกันก่อนดีกว่าไปเราขึ้นไปหาศูนย์ตบดีกว่านะฮะ
ใช่แล้วไปหาศูนย์ตบ
โอเค โอเคขึ้นทางนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฝนตกด้วย แวะขุดเหล็กนิดนึงเหล็กเนี้ยน่าต้องใช้นะครับนะน่าต้องใช้อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นก็ตามนะเออแล้วอีกอย่างนึงก็นะคือไม่ใช่แค่ skeleton ผมเกลียดนะ Enderman ผมเกลียดมากคือแบบถ้าไอตอนเล่นใน mod ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยถ้าเรามีดาบไอ้นิจิรินเนี่ยมันไม่น่ากลัวเลยนะมันแบบมันตบได้สบายนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยโหโคตรลำบากกว่าจะตบได้อะคือแบบ
ไม่มีนี่สวย
เออตายไปข้างหนึ่งอะไม่เคยไม่อยากจะรู้มาก่อนแล้วแบบเฮ้ย
คิปเปอร์
Enderman แบบเล่นยากขนาดไหน
ตามหลัง ไปแล้วไปละ
ใจเย็นใจเย็นไปเราขึ้นดีกว่าไปเราขึ้นทางไหนเนี่ยไปขึ้นทางนี้กลับขึ้นไปสู่อิสรภาพดีกว่านะครับนะ อยู่ข้างล่างมันไม่ปลอดภัยนะฮะ
ขึ้นไป
โอเคไปผมนะ
อาจจะมี creeper ต้อนรับอยู่ด้วย
อย่านะเว้ย creeper เนี่ยน่ากลัวอ๋อเนี่ยมืดพอดีเลยโอ้โหนี่ไงแสงจันทร์สาดส่องนะครับนะไม่เป็นไรผมมีอาหารอยู่เดี๋ยวค่อยไปหาที่ปลอดภัยแล้วค่อยเผาก็ได้ปะเรียกว่าจะเผาอาหารแต่ว่าอย่าเลยดีกว่านะไว้ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยเผาเราต้องหาอสูรกันนะครับนะอสูรก็ มีแกะทำที่ตัดขนแกะไหมเผื่อจะได้นอนได้อันนี้ผมทำเองเดี๋ยวโอ้โหแกะสีเทาขอแล้วกันนะขอขนหน่อยนะขอเจออสูรดีๆนะครับนี่โอ้โหแกะเต็มเลยมาขอหน่อยแล้วกันมาเอามาหมด
เอ๊ะทำเกาะ
ตัดไว้ก่อนนะครับ
ทำเกาะใส่ไปก่อนเดี๋ยวา
มันไม่จำเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไอ้นี่ได้ไงเราฆ่าอสูรเราก็ได้ชุดนี้จริงๆละโหดกว่าเยอะนะฮะชุดของหน่วยพิฆาตอสูรน่ะ
ไม่ใช่เราใส่ไปก่อน ปกปกป้องตัวเองตอนนี้ไปก่อน
ไหนล่ะเราอสูรของเรา อยู่ไหนกันหมดเนี่ยโลไม่มีเลยอะ ไอ้บอลบทต้องการก็ไม่มันก็ไม่มีเนอะใจเย็นนะครับนะขอให้เราเจอกับอสูรแบบกลางๆนะอย่าไปเจอแบบอสูรโหดๆอะไรงั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอเคมันเฉยๆนะครับนะมันไม่เอาอยากจะได้แบบ demon อะไรอย่างงี้ไหมได้แบบ demon นะครับนะโอเคโอ้ยนี่ผมเจอ stronghold ด้วยคือตกไปมีตายอ่ะตกทีมีตายแน่นอนนะฮะโอเคนี่ผมกลับมาที่หมู่บ้านอีกรอบนะ แต่ก็ยังไม่เจออสูร อสูรอยู่ไหนทำไมรู้สึกว่ามันเกิดน้อยมากมันไม่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะมันไม่เหมือนตอนที่เราเล่นไซเบอร์เลยนะเนี่ย
มันอาจจะเกิดที่โล่งๆเปล่าอสูรอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
ไหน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 มันไปไหนเนี่ย
แต่ไม่ใช่อสูรปกติอะ
เจอตัวอะไรอ่ะเจอไอ้นี่เหรอ
ตัวอะไรไม่รู้อะที่มันมีไอ้ผ้าไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรเราจะเป้าหมายคืนนี้เราต้องหาอสูรให้เจอนะครับนะเพื่อที่จะได้เป็นหน่วยพิฆาตอสูรทั้งสองคนเลยนะ
แล้วคนนี่กินแล้วได้อะไรเนี่ย
โอเคไป เอ้ยอยากกินมันเมาแต่ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นอสูรกินไปก็ไร้ประโยชน์นะ โอเค ไหนอสูรขอแบบเน้นๆดิสัก
จริงๆนี่ถ้าเราเลือกเป็นอสูรเนี่ยอาจจะง่ายกว่าเนี่ยเลือดมูซันเยอะมากเลย
ไม่มันอันตรายไงมันอันตรายกว่านะพูดตรงคือถ้าเกิดว่าวิ่งไปเจอกับเสาหลักอะไรอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับนะคือเราไม่อาจก้าวเข้าไปในเขาสกิริได้เลยแล้วก็เราต้องใช้ชีวิตตอนกลางคืนอย่างเดียวซึ่งมันไม่คุ้มหรอก
สเกล
นะการแลกเปลี่ยนที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นั่นแหละก็ดีแล้วโอเคอุ้ยได้ไงผมเจออสูรแล้วเจออสูรแล้วเจออสูรแล้วจังหวะนี้โดบแป๊บหนึ่งโดบแป๊บหนึ่งโล่ไม่ต้องใช้โล่กับอสูรใช้ไปก็ไร้ประโยชน์นะฮะโอเคมาไหนอสูรมานี่ซิขอตัวเดียวนะอย่ามีตัวอื่นมาแจมนะเว้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวผมขอตัวนี้ก่อนผมขอตัวนี้ก่อนโอเคมานี่มานี่มานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นแรงมากมันตีแรงมากขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวมันตามผมมาบ้างมันตามผมมาบ้างมันตามผมมามันตามผมมามันตามผมมามันตามมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมตั้งหลักก่อนปึ๊บโอเคมาไม่เป็นไรผมตีได้ผมตีได้ฮึบฮึบฮึบโอ้ย
เลือดน่าจะเหลือน้อยละ
โอ้ยโอ้ยโคตรแรงเดี๋ยวมานี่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 ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอ้ยมันตียากอ่ะขึ้นบล็อกนี้มันโกงอื้อ อื้อ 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 อื้อเรียบร้อย
เอามันได้ quest คู่เลยเหรอ
เอาแล้วอีกาคุณนะอีกาคุณนะอีกาคุณติดบั๊กคุณรีบวิ่งไปก่อนวิ่งอึ้งอ่ะวิ่งไปไปไปว่าอยู่เสียงอะไรเรียบร้อย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วผมโดนอะไรผมโดนอะไรผมโดนอะไรยิงไม่รู้ผมโดน skele ผมโดน skele ผมจะตายผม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 จะตายผมจะตายผมตายแล้วก็คุ้มกันหน่อยคุ้มกันไอ้ shit โอ้โอ้โดมะโดมะโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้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 
ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
โอ้โอ้โอ้แล้วเจออะไรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน่วยพิฆาตอสูรจัดการ skele ละเดี๋ยวเรามารวมตรงนี้ก่อนรวมตรงนี้ก่อน
โอ้โดมาโดมาโดมา
ตกใจตกใจ ตกใจอะไรวิ่งถอยก่อนโอ้เจอ skele อีกเจอ skele อีก skele ข้างหน้า skele ข้างหน้า skele ข้างหน้าแป๊บนึงผมเปลี่ยนชุดก่อนโอเคผมใส่ชุดฟอร์มหน่อยรับค่าสูงนะมาผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนคืนนี้ไม่ปลอดภัยคืนนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับเราคืนนี้ไม่ปลอดภัยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนมาวิ่งมาวิ่งโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมวิ่งไปแม่ผมตามอยู่ผมตามอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห วิ่งอยู่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วได้ดาบสายฟ้ามาได้ดาบสายฟ้ามา
โอเคโอเคโอเคพอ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 ผมว่าน่าจุดละพอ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 
เราอยู่บนต้นไม้ก่อน
โอเค
ที่สูงคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โหที่สูงไปขึ้นที่สูงนะฮะเอ้ยค่อยชั่วนะครับโอเคไหนผมดูก่อนนะว่าดาบที่เมื่อกี้ผมได้เนี่ยเราจะได้ปลาอะไรนะฮะเรามาลุ้นกันดีกว่า1
อันนี้อะไร
2 3ปาน
ตามปะ
ใช่ปลาวาลีครับผมนะโอเคผมได้ปลาวาลีอีกแล้วนะโอ้โหนี่ผมนี่แบบเป็นอะไรกับปลาวาลีไม่รู้นะได้แต่ปลาวาลีตลอดเลยนะครับโอเคนะก็น่าจะพอสมควรแล้วแหละนะครับสะพานนี้นะคือแบบนัวมากจริงนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เป็นหน่วยพิฆาตอสูรเต็มตัวแล้วนะครับผมนะโหคือแบบกว่าจะรอดมาถึงตรงนี้โอ้ยใจเย็น
สีฟ้า นี่ได้ดาบสายฟ้าด้วย
ถ้าโดน damage ขึ้นมานี่ตายนะครับเนี่ย ถ้าโดน damage มาตายทีเดียวเชียว
<laughs> นี่ได้ดาบ ด้วย
นะครับผมนะก็โอเคครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะสำหรับ part นี้เนี่ยผมกับคุณชินบิขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้า